Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องอู๋อีกแล้วนะคะ ก็เป็นเพจนะคะ มิตซูบิชิศูนย์ใหญ่นะคะ บริการดีนะคะ วันนี้นะคะอูจะนำเจ้า Xpander Cross นี่แหละนะคะ ไปหาลูกค้านะคะ ก็มีลูกค้ารายหนึ่งอะค่ะเขามาจากช่อง YouTube นะคะ ก็เซลล์รู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากนะคะ เดี๋ยวก็จะไปเจอลูกค้านัดกันไว้นะคะที่บ้านนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะนำรถ Xpander Cross รุ่นนี้ค่ะ ไปให้ลูกค้าทดลองขับ แล้วก็ได้ดู แล้วก็เดี๋ยวปิดการขายนะคะ แล้วก็จะเซ็นเอกสารไฟแนนซ์เลยนะคะ ตอนนี้นะคะน้องอู๋ก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าลูกค้าจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ค่ะ ตอนนี้อู๋ก็อยู่กับลูกค้าแล้วนะคะ วันนี้อู๋ก็เอารถ Xpander Cross มาให้ลูกค้าดูถึงบ้านเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาถามลูกค้ากันนะคะ ว่าเจอน้องอู๋ได้ยังไงช่องทางไหนนะคะ
ครับอ่าสวัสดีครับ เจอพี่อู๋จาก YouTube ครับผม แล้วก็พี่อู๋เอารถมาให้ดูครับผมถึงที่บ้านเลยครับ ก็ประทับใจบริการครับ แล้วก็เดี๋ยว รอดำเนินเรื่องต่อครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวรอในส่วนของไฟแนนซ์นะคะ วันนี้ลูกค้าก็ได้จองเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรุ่น Xpander Cross สีขาวมุกนะคะ ก็ตอนนี้เอกสารครบแล้วรอไฟแนนซ์อย่างเดียวเลยค่ะ ไฟแนนซ์ผ่านรับรถเลยนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าลูกค้ารับรถแล้วรถจะสวยขนาดไหน ไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากสอบถามแคมเปญโปรโมชั่น อยากติดต่อน้องอูนะคะ ผ่านทางช่อง YouTube หรือว่าเพจของน้องอูสามารถติดต่อได้เลยตามเบอร์นี้นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ ห้า ห้า เก้า สาม ห้า นะคะ ย้ำนะคะน้องอูนะคะ ก็ยังไงลูกค้าอยากสอบถามเพิ่มเติม โทรมาได้เลยค่ะ ปรึกษาเรื่องเอกสารข้อมูลโปรโมชั่นนะคะ อูยินดีให้คำแนะนำลูกค้าทุกท่าน